เห็นยังเลยนะตื่นนอนลงไปหาพ่อแล้วบ่ จ๊ะเอ
หืม
ตื่นรอบเลิก ตอนสี่ทุ่ม
หืม
พี่น้อง
ตื่นนอนมาลูก ตื่นนอนนะสิตอนต่อว่าบ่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 ใช่
สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเด้อป้าลุง
สบายดีพี่น้อง เฮ้ย ลงมายังลูก
เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะ
หืมเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยคือเก่าพี่น้องเลยเนาะ
หืมหืมหืม หืม ใช่ ใช่ พร้อมไหมกว่า
ป้าจ่อยสิทาย
พร้อมไหมกว่า
ให้มึงมาคนดื้อหรือพัฒนาการเนี่ย
หืม
ฮะ
ใช่
คนดื้อวะนี่นะ
หืม หืม
เฮ้ย
หืมหืมหืม ใช่
สิลงมานอนนะอีพ่อบ่ลูก อ้าว
ขี้ดื้อ
เสือน้อยยังใส่อยู่เดี๋ยวพายังใส่ให้อยู่
เชื่อแรกเกิด เชื่อแรกเกิดอันเนี้ย
โอ้ คนว่ามันน่ารักคนว่า <laughs> มันเห็ดเอาป้องอยู่คนว่า <laughs> เพิ่งแน่ ถุงเท้าก็รูดแหละลูกละ ลักษณะ เฮ็ดยังอ่ะ เว้ยฝนตกพี่น้องไอ้เนาะลมอู้อู้อยู่ข้างนอกพู
กินต้มอึ่งนะฝนตก
ฮะ
กินต้มอึ่ง
เพิ่นคือเฮ็ดได้กินแล้วมื้อนี้
ยังโว้ยกินมันก็ยังไม่ อิ่มเนาะ ต้องกินอีกมันจังแซ่บไม่ว่า
การเองเหรอว่า บอกให้พ่อไปการเองไป
พอ
เฮ็ดยังคือแบงแฉงอยู่มือนะ
ตึง ตึงโอ้กระโดดบ่นี่กบน้อยบ่นี่
ก้มหน่อยบ่เคย
กบน้อยบ่เฮ้ยนี่
ฮะ
กบน้อยบ่นี่ ไปไปขึ้นขึ้น ขึ้นดู ขึ้น อือเอาเอา
อยากได้ตัวนอนบ่ลูก
เอาตัวนอนมาลูกบ่ ได้เอาตัวนอนมาลูกบ่ เอา
วันนี้พ่อยันดึกจีมผู้มาให้เด้บัดนี้เนาะ
ตัวนอนมาลูกบ่
ตัวนอนสีผู้เด้บอกให้พ่อเลิกปากปุ้งเด้อ
ชิลงบ่ชิลงบ่เอาเอาเอา
สิไปนั่งย้อนแข้งนะก็กอยแข้งตอกแตกตอกแตกอยู่หั่นแหละข้อยเคยเคยเห็นเพิ่นนั่ง
อืม อืม อืม
ย้อนแข้งลงบ่นะบ่นอนเจ้าลงไปพื้นน่ะ
อืม อืม ไปได้ไหม ไปได้ไหมขึ้น หาทางขึ้น ไป
ได้บ่ลูก ขึ้นได้บ่
ขึ้น
ขึ้นมาได้ไหม
ขึ้นไป ไป
บ่ต้องช่วยเลยให้ลูกเฮ็ดเอง
ขึ้นได้อยู่ อีกก้นตึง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  หืม มา
<laughs> ลูกไงหลังตบตุ้ยหายบ่
เอ๊ะอยากต่อยขึ้นบ่อยากต่อยขึ้นบ่ต่อยขึ้นบ่ต่อยขึ้นบ่ มา
หัวสีผมซี่เกิงเลิกจ้ะ บอกว่าผมจะมันก็ซี่เท่านั้นลูก
ตีไงตีบ้างบ้างจีตีนี่ ตีนี่ หืม อ่ะตี ตีมือ
แปะแปะ
ตีมือกัน
ตบมือแปะแปะลูกอะ
ตีมือดู อ่ะตีดู ตีมือไปแปะดู ฮะ นี่ ตีนั่น หืมเอาตัวนอนบ่ อย่างไรตัวนอนบ่ลูกบ่ หืมหอมกัน
ตอนนอนกระดึบไปกระดึบกระดึบมาว่ะ
หอมกัน หอมกัน อ่ะหอมกันนะ อ่ะหอมกันนะนี่นะหืม อืม
โอ้พอใช้เชือกไปบึ้นบ่นี่
ไปปะเลยไปปะกัน
บึ้นบึ้นบ่
ปะกัน ปะกัน ไปเด้อ ไปขึ้นจ้ะเอานอนนี่เอาขึ้นเทิงกูไป ขึ้นเทิงกูไป ไปขึ้นเทิงไป
ยังหาทางขึ้นอยู่
ไป ขึ้น
ไปสิขึ้น โอ้
อืม
โหบ่ได้ยากจังเพิ่นอยากขึ้น
มา ขึ้นมาเลย ตกลงมา อืม ไป เออ
หงายหลังไงลูกหงายหลังนะฮะ ตกตุ้ยนะฮะ
กระเทียมรถ ไปกูยับไปไป เร็ว ยับไปได้ไหม
เห็นยังนะเห็นยังนะเห็นยังนะ
ไปไปเล่นไป
ตกได้ลูกตกแล้วฮะหงายหลังบึ้มนะฮะ ใช่กันย้อนแข้งน้องย้อนแข้งน้อง ย้อนแข้งน้องดีดิ
อืมลงมา
โอ้โอ้
ขี่ลงมาไวแต่
บ่อยบ่โลดนี่
บอก ขี่ลงมาไวเลย หืมกูเฝ้าสนุกกูเฝ้าซะ
เอ็นเต้นอยู่ดิ ให้ชุดหน่อย
ไปขึ้นอีก
เอ็นเต้นอยู่
ขึ้นอีกเอา ลึกขึ้น ลึกขึ้นมันขึ้นไป เมื่อยแล้วบ่ ตั้งไข่ดูตั้งไข่ดู ตั้งไข่ดูอีหละตั้งไข่ดู
เริ่มจับเฮายืนเลยเด้เวลาเฮานั่งอยู่นะ จับ แอะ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  กินได้ยัง บ่กินได้ดอกบ่แม่นแนวกินนะฮะ วาสนา
What you doing? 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 มา
จ๊ะเอ๋
เอาขึ้น ขึ้น
อึบ อึบ
นึก
อึบ
อึบ
อึบ อึบอึบ
อึบ ไป ไป ขึ้นไป
เพิ่นตั้งข่าวบ่ บ่ได้ยืนนะวะ
มา
โอมเฮ็ดหยังแม่บ่ได้ให้โอม
นอน
อะจุยจุยจุย
นอนนะ
อะจุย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 เอามือออกมาลูกละ คือสิคันเหงือกแฮง
นอนเลย นอนปะเลยนอนปะเลย นอนปะเลย
เหมาะดูลูกเหมาะดู
ยัง
ยังให้ยังนะ
ยังไม่ได้เห็นยังกะ
มันหนีบมือลูกจักเพาะอันกระดิ่งนะ
ไปไป
เมืองนู้น
ไปลูก
ลูกมันอันหนีบมือยัก
เป็นจบกัน
เจ็บไปดียักพอคือนั่น มึงเป่าให้ลูกนะ
เฮ้ย
ให้พ่อเป่าลูกให้พ่อเป่า ให้พ่อเป่าให้มาแม่เป่าให้มา เพียง เพียง
มือบ่
หนีบมือจะบ่ลูกบ่
มือบ่ ไม่ได้หนี เฮ็ดหยัง
เฮ็ดหยัง
เต้นลูกอ่ะเต้นก่อน
บ่ได้เต้นนะเดี๋ยวนี้
หืมหืมหืม
กระโดดโลดอันนี้
ตัวนี้มันจะโดดโลดเลยนั่นก็ปุ๊เลยนี่ ตึ้ง ตึ้ง ขึ้นไป
โอ้บัดเพิ่น
เอาเอาลงมาเยอะเลย
ลงคอยลงลงคอยลง
ไปลง
คอยย้อนแข้งลง
ค่อยแน่
คอยย้อนย้อนแข้งลงเด้อ
อืม
อีหล่าอย่าโหลดเด้อ
เอา
คอยลูกคอย
ลงมาขาหนึ่งก่อน เออเอาลงมาขาหนึ่งก่อน
เอาลงแข้งหนึ่งเออคอยเอาลงเด้อ
ไหน
เออคอยเอาลงลูกละ
เอา บ่กล้าเลย
เมื่อกี้นี่แค่พอตั้งใจมันลงเลย
ไหน ลงจับเจีย
ลงเย็บเจือลงเย็บเจือเห็นไหม ลงเย็บเจือคอยลงเด้อคอย น่ะพอเขาอยากนอนนะ
จะนอนอ่ะ
<laughs> เป็นได้เพราะตอนนี้กับตอนนั้นนะ ตอนเขาอดละอดนอนตอน <laughs> พอบุญเกือบบ่รอด
ไหนหรอก
<laughs> เพราะว่ากลางกลางเวียนเพิ่นขับรถเลยเกือบบ่รอดพอบุญตอนนะ พอใหญ่แล้วก็สบายอยู่พี่น้องเนาะ สองเดือนสามเดือนก็เริ่มสบายขึ้นเขาก็เริ่มได้หลับได้นอน
ลงมาเลยไหม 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 ลงมาเลยไหม
คอยแล้วลูกคอยลูก
ลงมาเลยไหม ลงมาเลยไหม เฮ้ย เฮ้ย
คอยย้อนลงลูก ยังบ่กล้าเลย
ยังบ่กล้าลงสิเอาลงมาบ่กล้า เอาข้างหลังเลยลง เอาข้างหลังเลย
เอาข้างหลังลงลูกละ เอาข้างหลังลงเบิ่งเบิ่งแม่ชีช้อนเบิ่งเอาลงสิเออเออลงไปสั่นเออ
ลง
เอาลงลูก เออนั่นแหละ
ลง
โอ้เก่งจังเลยพอบุญตบมือตบมือตบมือ
ตบมือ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 
ตบมือตบมือคนเก่ง
ตบมือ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  ตบมือตบมือ ตบมือ
ตบมือคนเก่งตบมือคนเก่ง
อย่าฉีก นอนเลย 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 นอนก่อน
เมื่อเช้านี่พอบุญตื่นในเช้านี่ยังเมื่อเช้านี่ไปงานดองพี่น้องเลย ตื่นในเช้า ตื่นเช้าเพื่ออาบน้ำอาบในให้ลูกแล้วก็สวยคือเก่าไปใส่
หืม เอ้ย เอ้ย หืม
โอ้ลงไปดินน้ำพอเนาะมื้อนี้เนาะ บ่ขึ้นมาหาแม่เนาะมื้อนี้เนาะ
อืม อืม
แฟงพอบุญแท้เนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
อืม
วาสนา เฮ็ดหยังอ่ะ หึ
หืมเอาเอาขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไป หืม
เฮ้ยอมยังน่ะ
มีแต่อม
อมยัง เอ้
จับยังไงก็อม
ยบาดปากนะฮะลูก
จับยังไงก็อม เฮ้ย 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 เฮ้ย
อืมไปเพื่อพอ
เหมาะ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  เหมาะเหมาะ เหมาะเหมาะ
อืมเห็นโทรศัพท์อืม
อืม อืม อยากได้เลย จักอยากได้ อมในอย่างกันเลย
บ่อมนะลูกโทรศัพท์พอเจ้าบ้างมาอยู่ที่ค่ะ
ไป
ให้พี่รู้วะ
มาแม่ไปลูกไป มาหาแม่ไป
มานอนเด้อมานอนเด้อ
มาเลย
ฮัลโหลดูฮัลโหลดู
อ่ะอ่ะ
โทรหาดู
โทรหาไปได้อีหลายโทรหาไป
อีหล่าโทรหาไปเด้นี่
โทรหาตู้วะนี่บ่ โทรหาไปตู้ไหม โทรหาไปตู้ไป ฮะ
ขับรถ
ขับรถบ่ บึ้นไปยัง บึ้นยัง บึ้นบึ้น ปิ๊กปิ๊ก ปิ๊กปิ๊ก ปิ๊ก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 
มานอนเอ้ยมานอนเด้อ
ไปนอนไปลูกไป
มานอนเด้อตบวนนี่ ตบวนได้นี่ โอ้สิเฮ็ดหยังเด้นี่ ฮัลโหลดูฮัลโหลเฮาหาตู้ดู ฮัลโหลพี่ตู้เอ้ยมาหาอีด่าบ่บ่อื่นนี่จ้ะ ฮัลโหลดู ฮัลโหล
ตานะ ตานะ ตานะ
วาสนา เฮ้อ บึนบึนบ่ลูก ฮะ เฮ็ดหยัง อีหล่ามึงยังลูก บ่อมเลยบ่อมเลยนี่ญาตินี่มึงนี่มึงนี่รูปยังอันนี้รูปตุนยังอันนี้นี่ ว้าย ญาติเด้ อุ่นบ่ลูกว่ะ โป้งเน่งอีแม่นี่โป้งเน่งโป้งเน่ง เวลาเพิ่นนอนน่ะมันสี่ผมหมด
อืม
โอ้ย ขับรถบ่ลูก ขับรถบึ้นบ่
จะมาตีนะ อยากให้นะ
พอเปิดให้เด้
อืม อืม
คืนนี้พอลูกคืนนี้พอไป คืนพอไป คืนพอไปลูกไป แอะแอะ แม่บ่ให้อมเด้อ
ตีด้วยตีด้วยตีด้วย นี่นี่นี่การ์ตูนนี่นี่นี่การ์ตูนนี่ ตูนนี่ ฉีดยัง
สิเฮ็ดหยังอีหล่าสิเฮ็ดหยัง
ฉีดยังลูก หลานฉีดยังลูก หืม
มาแม่มานอนบ่อนเฮาน่ะ ว้ายลงไปหาพ่อบุญบ่ จักหน่อยนี่สิให้ตามหลังพ่อบุญซุมื้อนี่ชอบมึงโลดเวลาพ่อสิไปเฮ็ดเวียกต้องลักไปนี่ชอบมึงโลด
นอนนอนนอนเหมาะเหมาะเหมาะ
เพิ่นว่าลูกเพิ่นสิเหมาะบ่มึงน่ะบุ้มบุ้มอยู่ <laughs> เบิ่งแน่โพด
นอนก่อนเลย
ให้ให้พ่อไว้บ่ลูกไป
ไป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 
ให้พ่อไว้เด้อ พ่อบุญก็กวดน้ำก็นอนเฮียงข้าง คนกินน้ำเก่งพี่น้องเนาะ คืนช่องกวด
อืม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  อืม อืมอืม
<laughs> ยิ่งแหงเลยบ่เว้ย
อืม
ดุ่มบุ้มไปเลย
อืม
<laughs>
อืม หมดแล้ว พอแล้วลูก พอแล้ว
มือเพิ่นมือเพิ่นฮีดใช้ฮีดใช้แหละ บุบบุบ มัดเอ้ยใจได้ยังนะ
ไปไปหาแม่มาลูกไป
ใจอยากได้ยังลูกนะบุบบุ้มอยู่นะ
ไม่โทรศัพท์อีกแล้ว บ่นะพอแล้วลูกพอแล้วบ่เล่นบ่เล่นบ่เล่น พอมึงพอเสียบแบตไปอยู่นี่ ไปไปหาแม่ไป หาแม่ไป หาแม่ไปเบิ่งเบิ่ง ให้กันยังนี่ ให้กันยังนี่
อื้อแย่ว่าเพิ่นให้นะบุบบุ้มเขาได้ดิ
ไป
หัวปกได้ลูกหัวปกได้
ไป
อิงใช่ป่ะหายแล้วนะ ยังกอดนอนกอดหัวเข่าแล้วอยู่ หืม
อืมไปไปขึ้นไป
ขึ้นมาแล้วขึ้นมานอนนะ
ขึ้นไป ขึ้นไป
ไปแม่กล่อมไป
เอาขึ้นขึ้นขึ้น
มาไปสินอนกอดนี่ไป บ่ต้องช่วยเพิ่นให้เพิ่นขึ้นเองโลดผู้
ให้ขึ้นไป
ความคิดดื้อเพิ่น
อืม ขึ้นได้บ่
พี่อย่าง
ขึ้นได้อยู่บ้าง ขึ้นได้อยู่บ้างไป ไป
ขึ้นมาแล้ว
อืมมองนี้มันต่ำเลย ขึ้นได้
อึ๊บ พยายาม อึ๊บ
ตกคือเก่า
โอ้ย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ขึ้นมาใหม่ดู ใหม่
มา เออไปขึ้นขึ้นไปแล้ว
ตัวดึงยับบ่ได้นะแม่ดึงตึงยำไหนลูกก็ดึงยับคือเก่า
ขึ้น ขึ้น เอ้าไปอืม ไป
อ่ะมานอนบนดอนเจ้าไว้ เบิ่งเบิ่งผ้าแม่น่ะ เบิ่งแม่สิเอามาตุ้มนี่ ไปสิเหมาะว่าซะ เหมาะบอนตัวพูนพูนพูนเบิ่งแม่เอาผ้าออกก่อน <laughs> ถอนหายใจใหญ่แท้ เบิ่ง มาพี่มาพี่ มานอนนะแม่ มันเลิกก็ได้เฮ้ยสิหาทุ่มนะนี่ สิหาทุ่มเลย สิไปแหนมากริงอยู่หันบ่ แหนมากริงอยู่หันบ่ มานอนบ่ นอนลูกนอนมา บอกพ่อรู้ส่งแมมแผะ บอกพ่อไป เฮ้ยไปส่งแมมแน่จ้ะ เห็นยังนะกบบอล ลิงน้องเจี๊ยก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 บ่ ลิงกระโดดบ่ ฮะ เฮ้ย เหมาะลูกเหมาะเออเหมาะไป เหมาะบอลตัวเด้อ เหมาะลงเหมาะลง เหมาะลงเลยแม่ เอากับบุเด้ โดดบึ้มโดด มาพี่มาพี่กิบนะกิบแม่มามาแม่สิหนีบผมนี่มา มาพี่มาดุกมา เอ๊ะ โอ้ไม่ดูตีบดูแรน อืม มันบริแมนของกินนะนั่นน่ะ นอนนะแม่เหมาะลงเอา เอาเหมาะลงเบิ่งเบิ่งแม่สิดึงตึงๆให้นี่ ตึงๆเด้อ ตึงๆเด้อ เอา นอนมาดิ นอนลงไหม ยังคือดังตั้งเข่าอยู่นะ หัวปกเลยลูกหัวปกเลย นอนลง นอนลง นอนลงนะแม่ นอนลงทำไม เบิ่งสิตบตูดให้นี่ นอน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  ตบตูดกันเด้อ ตบตูดกันนะ ตบตูดคนน้อยกันนะแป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 ะบ่ต้องไป จับแขนมันกันจับแขนมันกันจับแขนมันกัน ได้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  ว้าย เอามืออีกแล้วเอามืออีกแล้ว เบิ่งแม่เบิ่งในแขวเบิ่งแขว เบิ่ง แขวออกแล้วบ่อ้าปาก บ่ให้ให้แลมดิดยิงแขวออกมาสองเส้ม ยิงแขวออกมาเฮ้ เฮ้ใช้ใช้แขวนะคือบ่ออกแค่เครือแขวนะ มาไหมลูกมาไหม อ่ะนอนไหมจ๊ะ นอนเนาะ กินแม่มบ่แม่มบ่ แม่มบ่ลูกบ่เอากันเอากันเอากัน โอ้โอ้หัวต่ำเตียงเลยเนาะ หัวปักไงเนาะคนน้อยแม่นี่ เฮ้ยเฮ้ย ยังคือกระบึงกระบือแท้ มานอนมาดูไว้โอเคสาวพี่น้องกับน้องป้าจ่อยกะสิขอจบคลิปจำนี้ก่อน สิขอจบคลิปกันเด้อป้าลุงเอ้ยดินกับวาสนาก่อนพี่น้องไอ้กอมพนอนก่อนเนาะ ขอบคุณขอบคุณป้าลุงหลายๆเด้อที่เขามารับชมคลิปวาสนาเด้อป้าลุงเด้อ <laughs> แน่มึงจะชอบดอกไม้กันล่ะนี่